สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้อาก็จะไปดูกับดักนะทุกคน เออ จะไปดูกับดักอันตอนกลางคืนฮะ โอเค ไปกันเลย นี่นะครับ นี่ไม่โดน ดู ไม่โดน นี่ ไม่โดน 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 อืม เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยดูดิ ดูนะครับ เรียบร้อย เออ ไอ้หนู โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็วางไว้แล้วนะครับทุกคน นี่ วาง วางไว้แล้วนะทุกคน โอเค ไปดูต่อกันเลย อืม ไม่โดน ดู โอ้โห หนูไหวนะครับทุกคน อืม นี่ ว้าว ดู อืม ตัวใหญ่มาก นี่ก็คือหนู เขาเรียกว่าหนูไหวอะไรประมาณนี้แหละ ดูนะครับ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็วางไว้แล้วเนาะ นี่ วางไว้เรียบร้อย ไปดูต่อกันเลย หลุด หลุดนะทุกคน ไม่รู้ว่าตัวอะไร คือตอนนี้อาก็จะวางไว้ที่เดิมนะฮะ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็วางไว้แล้วนะทุกคน โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับทุกคน คือแบบ พรุ่งนี้เช้าจะมาดูนะครับ ตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะทุกคน นาฬิกาก็คือแบบ ตอนนี้ก็ เออ สามทุ่มแล้วนะทุกคน คือแบบสามทุ่มแล้ว อาก็จะกลับแล้วนะทุกคน อืม พรุ่งนี้เช้าจะมาลุ้นกันอีกทีนะครับ ไปกันเลย สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน วันนี้อาจะไปดูกับดักนะทุกคน เออ โอเค แบบตอนนี้ก็เช้าๆนะ ไปกันเลยนะครับ ไปกันเลย มันดูนะครับทุกคน ดู อ๋อ ไม่โดน เออ ไว้ตรงนี้แหละ ไว้ตรงนี้นะครับ โห เรียบร้อยครับทุกคน นี่ เรียบร้อย หนูใหม่นะครับทุกคน อืม นี่ทุกคน เรียบร้อยฮะ เออ ได้แล้วนะครับตัวหนึ่ง เอ้า หลุด หลุดนะครับทุกคน เนี่ย อืม น่าจะตัวใหญ่นะทุกคน เนี่ยไม่โดน โอเค อาก็จะเก็บไปเลย อืม อืม นี่ก็ไม่โดน เอา หนูนะครับ เนี่ย หนู รังนี้ไม่โดน อืม เรียบร้อย นี่ก็ไม่โดน นี่ก็ไม่โดน โอ้ย นี่ก็ไม่โดน อะไรวะ เอ้า หลุด โอ้ย ดู เหลือแต่หางนะฮะ ดูครับ อืม เนาะ เหลือแต่หาง น่าจะใช่หนูนี่แหละ โอ้ย นี่หนู เรียบร้อย อืม ไม่โดน เหลือแค่รังเดียวนะครับ เหลือสุดท้าย สุดท้าย เป็นยังไงโดนไหม เอ้า ไม่โดน ดู ไม่โดนเลย นี่นะครับ ได้แค่สามตัว แล้วก็กับดักก็คือเยอะนะฮะ ยี่สิบกว่าๆ นี่ได้แค่สามตัวเอง อืม โอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ถ้าใครดูจบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ บ๊ายบาย